เมื่อลุงจรชาวนาอยากกินเมนูแกงขี้เหล็ก หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเทเหล็กลงไปในกระทะแล้วก็เทเกลือใส่ลงไปเล็กน้อย แล้วก็เอาท่อนไม้ค่อยๆคุเลกลับไปกลับมา หลังจากนั้นลุงจรชาวนาก็เปลี่ยนมาเป็นตะหลิว และใช้ตะหลิวตักตาประทับขึ้นไปไว้บนชามไม้ แล้วหลังจากนั้นคุณลุงจรชาวนาก็เอาตาประทับขึ้นไปวางไว้บนถ้วยทีละอัน จากนั้นก็เปิดฝาไหปลาแดกและตักของเหลวที่มีอยู่ข้างใน ซึ่งของเหลวที่อยู่ด้านในไหผมใช้ตาข้างขวาสิ่งตาน้อยเบิ่งแล้วลักษณะคล้ายๆกันกับน้ำมันหมู หลังจากที่คุณลุงจรชาวนาใช้น้ำมันหมูทาเคลือบผิวของตาประทับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นคุณลุงก็ใช้ของเหลวบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับซิลิโคนเททับลงไปอีกหนึ่งรอบ แล้วขั้นตอนต่อมาคุณลุงก็ได้เอาผงช็อกโกแลตหรือผงโกโก้ลงไปต้มในกระทะ หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาแล้วใช้เวลารอประมาณครึ่งชั่วโมง และเมื่อซิลิโคนตาประทับจีนโบราณแห้งแล้วใช่ไหมครับ คุณลุงจรชาวนาเขาก็ทำการม้างซิลิโคนออกจากตาประทับ และทำการเทช็อกโกแลตลงไปทันที โดยคุณลุงก็จะเทช็อกโกแลตลงไปแบบนี้จนเต็ม และทำแบบนี้ให้ครบทั้ง สาม อัน และเมื่อเวลาผ่านไปโดนเติบแล้วช็อกโกแลตที่ถูกเทลงไปในแม่พิมพ์ก็จับตัวกันจนแข็ง คุณลุงจรชาวนาเขาก็เลยยื่นให้ลูกชายลองชิมเบิ่งก่อน ปรากฏว่าเมื่อลูกชายได้ชิมแล้วมันอร่อยจนกินจนเปี้ยนพี่ศพไปหมดแล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่คุณลุงจรชาวนาเขาจะได้ลิ้มลองช็อกโกแลตที่เขาทำขึ้นมา จากแม่พิมพ์ตาประทับจีนโบราณแบบดั้งเดิมนั่นเอง